เติมเกมถูกปลอดภัยมั่นใจเพจ Lucky Coin เติมได้ สอง ระบบทั้ง Android และ iOS สะดวกรวดเร็วทันใจ จดทะเบียนการค้าถูกต้องไม่โดนแบนไม่ refund เปิดยาวนานมากว่า ห้า ปี รับส่วนลดทันทีเติมวันนี้กับ Lucky Coin
สวัสดีมากครับกราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกๆคนเช่นเคยกันด้วยแล้วกันนะครับ โอเคครับวันนี้เป็นคิวของ Drogba นะครับก็เป็นในส่วนของการรีวิวเวลตันนะครับผมสำหรับ EPIC Booster นะครับก็ Drogba เนี่ยจะเป็นกองหน้าสไตล์แข็งนะครับผมแข็งในที่นี้คือความแข็งแกร่งนั่นเองนะครับอ่านักเตะตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ไว้จบสกอร์แบบเปิดโขกนะครับคล้ายๆมอนเรนเตสเลยนะครับแต่ว่ามีความเร็วนะครับสำหรับ Drogba นั่นเองนะครับทั้งยิงคมนะครับหรือลูกโหม่งอะไรแบบนี้นะครับค่าพลังของ Drogba ค่อนข้างที่จะสูงเลยทีเดียวนะครับตอนนี้ก็อัพ boost ตันไปถึง หนึ่งร้อยสอง นะครับผมส่วนพวก skill ก็เป็นพวกอ่า double touch master turn อะไรพวกนั้นนะครับถ้าใครอยากเพิ่มนะครับผมการที่ใช้ Drogba ก็พยายามใช้เป็นตัวที่คอยอ่าหาช่องหรือว่าแทงให้เขานะครับผมอ่าถ้าจะไปเน้นแบบกระชากเนี่ยไม่ไหวนะครับสำหรับ Drogba เพราะว่าไม่ได้มี speed เหมือนเอโต้นะครับอ่าอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราชอบนักเตะสไตล์ไหนนะครับในการเล่นเนาะในการเลือกหานะครับผมอ่าก็จะประมาณนั้นนะครับค่าพลังจุดแข็งของเขาก็จะเป็นลูกกลางอากาศนะครับลูกโหม่งอะไรต่างๆนะครับแม้กระทั่งลูกยิงนะครับผมสำหรับ Drogba นะครับจุดอ่อนเนี่ยอาจจะเป็นในส่วนของ speed นะครับที่ไม่ได้มีเยอะนะครับผมสำหรับ Drogba นะครับผมก็จะเป็นตัวที่ไม่ได้แบบจะกระชากได้นะครับถ้ามีจังหวะ หนึ่งหนึ่ง อะไรแบบนี้อาจจะยากนะครับแต่ว่าถ้าเป็นจังหวะแทงทะลุช่องอะไรแบบนี้นะครับหลุดเดี่ยวเนี่ยคือกินเขายากนะครับแม้กระทั่งกองหลังที่จะมาชนเขาเนี่ยให้ล้มเนี่ยก็ยากเหมือนกันนะครับผมเป็นตัวที่แข็งแกร่งมากๆอีกตัวหนึ่งเลยนะครับสำหรับ Drogba นะครับผมก็เป็นอีกตัวที่โหดจัดนะครับสำหรับกองหน้านะครับสำหรับสายแบบแข็งแข็งอะนะนะครับเอาไว้ขึ้นโขกกับคู่แข่งอะไรแบบนี้นะครับโอ้โหจังหวะนี้เกือบได้เลยครับ Drogba เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับในเมื่อจับ Drogba ลงมาเล่นนะครับผมจังหวะนี้ครับ Drogba ลอง stunning ดูติดเลยครับจังหวะนี้แล้วบอลออกมาครับจังหวะนี้เอาใหม่ครับ Drogba Drogba stunning ไม่เอาเลยครับจังหวะนี้ไป fake shot ก่อนครับไม่มีช่องครับคืนมาให้เพื่อนแล้วเพื่อนทำช่องมาจังหวะนี้จ่ายไม่ตรงนะครับเกือบได้เหมือนกันครับจังหวะเมื่อสักครู่แล้วมาใหม่ครับแมตช์นี้ให้ออกมา Drogba ไม่ถึงให้มาใหม่ครับ Drogba Drogba จะตัดเข้ายิงไม่ได้นะครับผมแล้วมาจังหวะนี้อือหือได้ยิงแต่ก็ยังไม่ได้เลยครับถ้าจะใช้ Drogba มาเลี้ยงก็อาจจะไม่ได้ดีนะผมต้องเป็นจังหวะหลุดเดี่ยวแบบนี้นะครับผมที่จะยิงค่อนข้างคมนะครับผมต้องหลุดจริงๆอะนะนะครับคือจบคมแน่นอนนะครับถ้าใครเล่นแล้วให้มันแบบหลุดมายิงอะไรแบบนี้นะครับผมนี่ครับจังหวะอีกจังหวะหนึ่งโอ้โหจังหวะนี้เกือบได้เหมือนกันครับต้องเป็นจังหวะที่แบบเป็นช่องมาให้แบบโล่งๆอะนะนะครับ Drogba จะทำประตูได้ค่อนข้างง่ายนะครับเนี่ยอย่างนี้ก็ได้ประตูไปนะครับผม ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ไว้คอยแทงนะครับทำชิ่งก็ถือว่าโอเคนะครับสำหรับ Drogba แต่ speed ไม่ได้เร็วมากนะครับการยืนตำแหน่งของเขาจะเป็นคนที่ยืนตำแหน่งค่อนข้างดีนะครับผมอยู่ถูกที่ถูกเวลาครับสำหรับนักเตะคนนี้นะครับก็เป็นอีกตัวที่เข้ามือนะครับใครที่แบบ อ่าเป็นสายหาหน้าคมๆนะครับแต่ speed ไม่ค่อยได้ได้มีเท่าไหร่แต่ว่าไว้เป็นสายเปิดโมงเนี่ยอันนี้ตอบโจทย์นะครับสำหรับ Drogba ร่างนี้นะครับผมก็ทุกร่างแหละนะครับ Drogba ก็จะเป็นสายเปิดโขกนะครับผมอ่า มาที่จังหวะนี้ครับนี่ครับโอ้ครึ่งบอลก็ได้นะนะครับผมอ่าแต่ว่าการเลี้ยงอาจจะไม่ได้ดีมากนะครับผมแต่ว่าก็พอช่วยเพื่อนได้อยู่นะครับสำหรับ Drogba นะ มากันที่จังหวะนี้ครับลองเลาะๆมาครับจะให้ Drogba Drogba พลิกบอลจังหวะนี้พลิกไม่ได้ครับเป็นตัวที่แบบไม่ได้พลิกบอลเร็วนะครับผมก็แบบตามรูปร่างเขาแหละนะครับผมหนาๆใหญ่ๆตันๆนะครับผมก็อาจจะไม่ได้แบบเป็นตัวพลิกบอลเร็วๆเหมือนเอโต้ที่แบบผอมเพรียวเรียวเล็กอะไรแบบนี้นะครับผมก็แมตช์นี้ชนะไปเนี่ยผมสำหรับ Drogba ครับก็ จบซีนไปด้วยจังหวะนี้เลยนะครับผมอันนี้ก็ถือว่า ทำได้ดีนะครับผมแมตช์นี้ก็เป็น man of the match ได้เลยนะครับสำหรับ Drogba ร่างนี้นะครับผมเป็นอีกหนึ่งตัวที่พาเพื่อนเลื่อนชั้นนะครับผมสำหรับแมตช์นี้ครับ นี่ครับดิเย่ Drogba ครับผมเป็นกัปตันทีมนะครับผมยิงไปสามเมล็ดนะครับแมตช์นี้ซัดคนเดียวเสียวทั้งแผงนะครับผมอยู่ถูกที่ถูกเวลาครับจัดให้หนักๆเลยนะครับผม นักเตะคนนี้ก็ ถ้าใช้เนี่ยใช้เป็นกองหน้าแบบ ไว้คอยทะลุช่องนะครับวิ่งแซงวิ่งแทงอะไรแบบนี้นะครับผมจะตอบโจทย์มากๆนะครับอ่าจะเป็นตัวกระชากล่าเรือเนี่ยอันนี้ไม่แนะนำให้เอาไปใช้แบบนั้นนะครับผมให้ใช้แบบเป็นตัวที่ไว้คอยซ้ำคอยยิงนะครับผมจากจังหวะหลุดนะครับอ่าเดี๋ยวต่อให้อีกแมตช์หนึ่งแล้วกันนะครับแมตช์นี้ลองเปิดโขกดูครับ แต่ก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่เนี่ยผมจังหวะแบบถ้าเราจะอาศัยเปิดโขกอย่างเดียวก็คงไม่ได้ครับแต่ต้องอาศัยเน้นจังหวะที่แบบ แทงให้เขาซะมากกว่านะครับผมสำหรับ Drogba ก็จับได้อีกหนึ่งประตูครับจังหวะนี้ ไอมาใหม่ครับซีโรเบโตครับจังหวะนี้เปิดโค้งๆมาจังหวะนี้เข้ามือกูตัวครับ Drogba ไม่ได้มีโอกาสโหม่งเลยครับ แล้วมาที่มาควินยอสโอ้โหเปิดไปไหนครับนั่น โอ้โหมาควินยอสเปิดไม่ได้เรื่องครับและจังหวะนี้โดนสกัดไปครับผม เอาใหม่ครับ มาใหม่ครับผม มาให้มาที่ Drogba Drogba จังหวะนี้ตัดเข้ามาในครับแล้วลองยิงดูจังหวะนี้ไม่ดีเท่าไหร่ครับซีโรโต้ซ้ำไม่ได้เลยครับ โอ้โหเกือบได้แล้วมาจังหวะนี้ครับ Drogba stunning โอ้โหโดนสกัดก่อนครับ ก็ต้องหาจังหวะนะครับถ้าจะ stunning ครับเพราะว่าต้องหาจังหวะดีๆเพื่อที่จะคู่แข่งแบบเข้าไม่ถึงเรานั่นเองนะครับผม การยิง stunning ก็ต้องอาศัย เวลาด้วยเนี่ยผมไม่ใช่ว่าคู่แข่งเยอะๆแล้ว stunning เนี่ยโดนจับแน่นะครับผมมาที่จังหวะนี้ครับมาลดินี่ครับโอ้โหเลี้ยงจีเข้ามาแล้ว Drogba ครับจังหวะนี้โอ้โหหลอกไปหนึ่งครั้งแล้วค่อยยิงครับเรียบร้อยครับ สองประตูต่อสองครับแมตช์นี้ก็ถือว่าทำผลงานได้ค่อนข้างดีครับ เป็นตัวที่ค่อนข้างคมนะนะครับถ้าได้มีโอกาสจบนะครับสำหรับ Drogba ต้องหาจังหวะแทงให้เขาบ่อยๆแล้วกันนะครับใครที่เอาไปใช้นะครับสำหรับ Drogba ล่างนี้ก็รีวิวประมาณเท่านี้แล้วกันนะทุกคนยังไงก็เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาทุกคนไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับไปแล้วครับบ๊ายบายครับ
หากดูและชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับขอบคุณครับที่ติดตาม